เรียนคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ สาม นายอุเทน ชูวา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภออรัญประเทศ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว ขอรายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ สาม ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ประวัติส่วนตัว นายอุเทนชูวา อายุ สามสิบแปด ปี แปด เดือน ภูมิลำเนาเดิม อยู่ที่อำเภอขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ บรรจุรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภออรัญประเทศ อายุราชการ หนึ่ง ปี หก เดือน ภาระงานด้านการสอน ได้รับผิดชอบนักศึกษาระดับม.ปลาย ทำการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการพัฒนาสังคม รายวิชา ศาสนาและหน้าที่พลเมือง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง งานการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สอง งานภาคีเครือข่าย สาม งานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ เช่น อาคารสถานที่ งานประชาสัมพันธ์และดูแลเว็บไซต์ งานส่งเสริมและสนับสนุน และผลิตสื่อการจัดการเรียนการสอนของงานจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย มีสองด้าน คือ ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัยได้ปฏิบัติหน้าที่ครูโดยการเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติของทางราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ การพูดสื่อสารได้เหมาะสมต่อผู้เรียน ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอย่างชัดเจน ยุติธรรม สอง คุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของทางพระพุทธศาสนา โดยการกระทำแต่ความดี ทั้งกาย วาจา และใจ ส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ ร่วมกิจกรรมประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นในชุมชนทุกครั้งเมื่อมีโอกาส ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ บำเพ็ญประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆ ร่วมพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ สาม จรรยาบรรณต่อวิชาชีพมีการพัฒนาตนเองให้ได้รับความรู้ด้านวิชาการ และเทคโนโลยีอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้และวิทยาการใหม่ๆ ที่ได้รับมาพัฒนาแนวคิด วิสัยทัศน์ พัฒนางานรับผิดชอบให้ดียิ่งขึ้น เข้ารับการอบรมต่างๆ เพื่อแสวงหาความรู้และพัฒนาตนเอง เพื่อนำความรู้ที่ได้มาเพื่อพัฒนาวิชาชีพที่ปฏิบัติอยู่ ได้พัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอยู่เสมอ โดยแต่งกายสะอาด สุภาพ เรียบร้อย และเหมาะสมกับกาลเทศะ รักและศรัทธาในวิชาชีพของตน อุทิศตนทำงานให้กับทางราชการอย่างเต็มที่ เต็มกำลังความสามารถ หวงแหนความปลอดภัย โดยการอยู่เวรยามสถานศึกษา ปรับปรุงซ่อมแซมอุปกรณ์ให้กลับมาใช้งาน ใช้ความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล มาปฏิบัติหน้าที่ และช่วยเหลือผู้ร่วมวิชาชีพ ถ่ายทอดความรู้เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการพัฒนา กับผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน โดยการนำเสนอประเพณีชุมชน ในรูปแบบคลิปวิดีโอ เพื่อเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube โดยปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข โดยได้ร่วมรณรงค์ใช้สิทธิเลือกตั้ง และประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม สี่ การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความตระหนักเห็นคุณค่า และประโยชน์ของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนตั้งมั่นอยู่ บนความไม่ประมาท รู้จักความพอดีและพอประมาณ ความมีเหตุผล และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน โดยเลือกใช้วัสดุที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรม การปรับปรุงสถานที่ให้พร้อมใช้งาน คือการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าสูงสุด เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานและผู้เรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ครู โดยปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มกำลังความสามารถ สนใจแสวงหาความรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีการเตรียมการสอนตามแผนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งหน้าที่การสอน พัฒนาเทคนิคและวิธีการให้ผู้เรียน เกิดความสนใจใฝ่เรียนรู้อยู่เสมอ ปฏิบัติตนในหน้าที่ครู โดยปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ปฏิบัติตนในหน้าที่ครู อยู่ในระเบียบวินัยและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพครู เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่ชอบด้วยกฎหมาย ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ศึกษาหาความรู้และข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น การศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เนื้อหาสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมต่างๆ เพื่อนำมาออกแบบการเรียนรู้ และวางแผนการจัดการเรียนรู้แก่นักศึกษากศน โดยเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับกิจกรรมที่การเรียนรู้ตามความเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน และสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีเป้าหมาย ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการที่ผู้เรียน ทำให้มีค่าเฉลี่ยผลการเข้าสอบของภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ อยู่ในเกณฑ์เทียบเท่าระดับมาตรฐานที่สำนักงานกศน.กำหนดไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ซึ่งผลที่ได้คือร้อยละเจ็ดสิบ สอง การบริหารจัดการในชั้นเรียน จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน เพื่อร่วมกันวางแผนการเรียนรู้ให้เหมาะสม สาม การพัฒนาตนเอง เข้ารับอบรมพัฒนาตนเอง และมีการรายงานผลให้กับผู้บังคับบัญชาทราบอย่างสม่ำเสมอ ให้มีความรู้ความสามารถทักษะต่างๆ เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาด เชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม เอส รัชดา กรุงเทพมหานคร และการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อพัฒนาระบบสารสนเทศอิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมสตาร์คอนเวนชั่น จังหวัดระยอง สี่ การทำงานเป็นทีม ได้ยึดหลักการทำงานเป็นทีม ทำงานร่วมกับเพื่อนครูในระดับชั้น โดยไม่แบ่งแยกและไม่ถือตนเป็นที่ตั้ง ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทุกระดับ เพื่อมุ่งความสำเร็จของงานอย่างมีเป้าหมาย แห่งคุณภาพ และความสุขของผู้ปฏิบัติ และผู้รับบริการ ข้าพเจ้า ยึดหลักการทำงาน การสร้างเครือข่าย การทำงานเป็นทีม ตามโครงสร้าง การบริหารงานของสถานศึกษา และคำสั่งงาน กิจกรรมที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจการบริหารของสถานศึกษา ยึดหลักทำงานแบบกระตือรือร้น ในการทำงานที่ได้รับมอบหมายของผู้บังคับบัญชาให้สำเร็จลุล่วงตามทันเวลาที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ปฏิบัติตนในหน้าที่ครู โดยนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ และกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนและการทำงาน เช่น การจัดทำสื่อการเรียนการสอน การทำคลิป การนำเสนอด้วยโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ ด้วยแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการเตรียมการประเมินองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภออรัญประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม จากสำนักงาน กศน.โดยครูเป็นที่ปรึกษา องค์กรนักศึกษา กศน.อำเภออรัญประเทศ